ดาบปลายปืนเป็นอาวุธประจำกายที่สำคัญของทหารราบ สำหรับในการต่อสู้ระยะประชิดเพื่อยึดที่มั่นจากข้าศึกหรือเข้าจับกลุ่มและทำการรบในเวลากลางคืน ดาบปลายปืนแบบ 83 เมื่อติดบนปืนเล็กยาวแบบ 83 จะทำให้ มีความยาวถึง 1.6 เมตร เทียบได้กับหอกสั้นเลยทีเดียว ท่าติดดาบ ติดดาบ มือขวาเอนปลายลำกล้องปืนไปหาทางเฉียงซ้าย มือซ้ายจับด้ามดาบ ถอดออกจากฝักแล้วนำไปสวนที่ปืนให้ลงที่ นำปืนกลับมาอยู่ในท่าเรียบอาวุธ ติดดาบ ท่าเฉียงอาวุธ ท่าเฉียงอาวุธเป็นท่าที่ใช้เคลื่อนที่สำหรับเข้าตะลุมบอน ประโยชน์เพื่อไม่ให้ดาบปลายปืนของทหารโดนฝ่ายเดียวกันเอง และสามารถที่จะใช้มือขวาซึ่งว่างอยู่ในการเคลื่อนย้ายผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆได้ เฉียงอาวุธ ยกปืนเฉียงขึ้นมาทางข้างหน้า ให้ลำกล้องปืนเข้าหาตัว มือขวาจับคอปืน และมือซ้ายจับตรงที่เหนือศูนย์หลัง ดุจในท่าเตรียมแทง งอแขนซ้ายเข้าหาตัว ให้ดาบปลายปืนเฉียงขึ้นไปทางไหล่ซ้าย มือซ้ายอยู่ประมาณไหล่ซ้าย ท่าเตรียมแทง เตรียมแทง ยกเท้าซ้ายแยกออกไปข้างหน้าประมาณ1ก้าว บิดปลายเท้าขวาไปทางขวาพอยืนถนัด งอเข่าซ้ายเล็กน้อย ขาขวาเหยียดดิ่ง ในขณะเดียวกัน โยนปืนออกไปข้างหน้า ลดปลายลำกล้องปืนลง ให้ปลายดาบปลายปืน ไปอยู่ตรงแนวตาซ้ายและสูงเสมอคอ ปืนนั้นถือให้ศูนย์อยู่ข้างบนและเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย มือกำปืนทั้งสองมือ มือซ้ายกำปืนให้อุ้งมืออยู่ทางด้านซ้าย และเหนือศูนย์หลังพอถนัด งอแขนซ้ายเล็กน้อย มือขวากำคอปืน ให้ข้อศอกขวาอยู่แนวสะเอว แขนขวาท่อนล่างติดกับพานท้ายปืน แลให้ติดกับตัว ตามองดูที่หมาย ท่าแทงไกล แทงไกล แทง ซัดปืน แทงตรงไปยังที่หมายจนสุดแขนซ้าย ลำกล้องปืนอยู่ข้างบน พานท้ายปืนแนบกับแขนขวาท่อนล่าง โน้มตัวไปข้างหน้า จนขาซึ่งอยู่ข้างหลังตึง เท้าซึ่งอยู่ข้างหน้ายันกับพื้นดินเต็มฝ่าเท้าและงอที่เข่ากำลังแห่งการแทงต่อไปนี้เกิดจากแขนขวาและเท้าหลังอาศัยน้ำหนักตัวที่โน้มไปข้างหน้า ส่วนแขนซ้ายนั้นใช้สำหรับนำทิศทางของดาบปลายปืนให้ตรงที่หมายแทง ตาจะต้องจับอยู่กับที่ที่หมายแทงนั้น ในการแทงไกลนั้น ทหารจะขยับปืนมาข้างหลังก่อนไม่ได้ จะต้องโน้มน้ำหนักตัวไปพร้อมกับซัดปืนไปข้างหน้า ด้วยกำลังแขนเพื่อให้ดาบปลายปืนทิ่มทะลุเข้าไปในที่หมายแทงทีเดียว